คุณผู้ชมและคุณนันนาราไปดูการซื้อควายเผือกตัวหนึ่งเป็นการซื้อควายเผือกที่ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าการจะเดินทางมาซื้อควายเผือกมาสู่ขอควายเผือกแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
ต้องจัดเต็มกันหน่อย
อา
อย่างเช่นแก๊งนี้เลยค่ะมีแก๊งพี่ๆที่เขาขี่ฮาเล่กว่า50คันค่ะขับรถรวมตัวกันจากจังหวัดชลบุรีมาโคราชเพื่อมาสู่ขอควายเผือกพร้อมกับหอบเงินมาสู่ขอกว่า
อืม
1,200,000 บาททีเดียวค่ะ นี่เลยค่ะบรรยากาศของพี่ๆแก๊งฮาเล่กว่า50คันเลยนะคะที่ขับรถเดินทางไกลตั้ง300กิโลเมตรเพื่อมาซื้อควายเผือกตัวหนึ่งที่ฟาร์มพันนรสิงห์ในพื้นที่บ้านปรางโคตำบลดอนเมืองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
อืม
ซึ่งทางด้านนายชัยรงค์รักทองอายุ50ปีเป็นเจ้าของคอกควายฮาเล่ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมาพร้อมกับขบวนฮาเล่กว่า50คันค่ะพี่ๆเขาเนี่ยขี่รถมาจากจังหวัดชลบุรีเลยนะคะหอบเงินมา 1,200,000 บาทมาขอซื้อเจ้า BM ซึ่งเจ้า BM เนี่ยเป็นควายเผือกเพศผู้อายุ9เดือนซึ่งถือว่าเป็นควายเผือกที่อายุน้อยแต่ราคาแพงที่สุดค่ะ
โอ้โฮจัดใหญ่จัดเต็มมากๆนะคะ โดยนายชัยรงค์รักทองนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มฮาเล่เปิดเผยว่า เห็นเจ้า BM ครั้งแรกเนี่ยชอบเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีความสวยงามเข้าตามตำรับตำราควายไทยที่หายากค่ะ แถมมีสีเผือกอมชมพูนะคะ ยิ่งหายากเข้าไปอีก และที่สำคัญเจ้า BM เนี่ยเป็นลูกหลานสายพันธุ์ควายเผือกระดับต้นๆของประเทศนะคะ ทำให้ต้องติดต่อเจรจาขอซื้อเจ้า BM ควายเผือกเพศผู้วัย 9 เดือน จากนายอำนาจพันนรสิงห์ซึ่งก็เป็นเจ้าของ ฟาร์มพันนรสิงห์นะคะ ตกลงราคากันได้อยู่ที่ 1,200,000 บาท ถือว่าเป็นควายเผือกที่มีอายุน้อย แต่ราคาเนี่ยแพงที่สุดในช่วงนี้เลยนะคะ ซึ่งตนเองก็จะนำควายเผือกตัวนี้ค่ะ ไปพัฒนาสายพันธุ์ควายไทยให้ดีที่สุดต่อไปค่ะ
ค่ะนี่ก็คือโฉมหน้า ของเจ้าน้อง BM ตัวนี้นะคะแหมสวยสง่าผิวสีชมพูมากๆขนาดเขาของเขาก็ยังอมชมพูเลยนะคะ
ค่ะ ขาวอมชมพู <chuckles> ใช่ อา
ซึ่งทางด้านนายอำนาจพันนรสิงห์เจ้าของฟาร์มพันนรสิงห์ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเหมือนกันบอกว่าที่ฟาร์มพันนรสิงห์แห่งนี้เนี่ยจะเลี้ยงเฉพาะควายเผือกค่ะเพราะถือว่าเป็นควายที่หายาก และคนที่มานำควายที่พันนรสิงห์ไปเลี้ยงเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะนำไปพัฒนาสายพันธุ์และปัจจุบันค่ะที่ฟาร์มพันนรสิงห์นั้นมีแม่พันธุ์ควายเผือกอยู่4ตัว เจ้า BM เนี่ยเป็นลูกชายของแม่ดอกคูณค่ะซึ่งแม่ดอกคูณเองก็เป็นแม่พันธุ์ราคา8ล้านบาทเลยนะคะแม่ดอกคูณเนี่ยเป็นแม่พันธุ์ที่สวยงามสมบูรณ์อยู่ระดับเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยเพราะแม่ดอกคูณนั้นมีลักษณะโครงสร้างที่สวยงามตามตำราสีผิวอมชมพูเคยผ่านการประกวดได้รางวัลมาแล้วหลายสนามค่ะซึ่งทางฟาร์มพันธุ์นรสิงห์ก็บอกว่าจะพัฒนาต่อยอดสายพันธุ์ควายเผือกไทยแท้ ให้อยู่คู่กับท้องถิ่น เพราะหากเรายังย่ำอยู่กับพื้นที่ พันธุ์ควายไทยจะหมดไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งทางฟาร์มที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยฟาร์มฮาเล่ก็จะรับเจ้า
อืมค่ะ
BM ไปเลี้ยงเพื่อที่จะพัฒนาสายพันธุ์ต่อเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อืม